น้องงามๆคือเก่าแล้วจ้ะ
โอ้ย
เฮ้ย สุกเอา นั่น
เฮ้ย
นี่ นั่น อู้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันใน เธอที่สองเนาะพอปะมีเนาะ
ครับผมของวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะ
จ้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ามื้อนี้กะ มาซับหน่อไม้ส่งออเดอร์จ้ะพี่น้องซับมื้อนี้ส่งมื้อนี้จ้ะไปกันจ้าไปซับน้ำกันจ้ะพี่น้องเอาตามออเดอร์จ้ะมื้อนี้ มาจ้า
ไปครับ
หลังจากเรากินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ
แมนครับ
เอ้ย
โอ้ เอาใหม่ครับพี่น้อง
ใหญ่คักจ้ะ นี่ก็ต้องซับออกเนาะ เดี๋ยวจะเอาตามมาเก็บเอาจ้ะ โอ้ยแม่นแฮะ
นี่อีกครับ
สมบูรณ์เด้อจ้ะหน่อไม้นี่ โอ้ เนี่ยบ่แน่บ่คักบ่เห็นเด้อจ้ะ
ว่าแต่ลำเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ ผู้แนวนึง โอ้ยเขาไปถึกทาง ไม่ นอนหน่อยๆเขาก็จะเอาไปตุบเนาะพอบ่มีเนาะ
ครับผม สองก็ได้จักหนอสี่หาหนอเนาะ
แม่นจ้ะ เฮาก็เคยได้เคยมาจ้ะพี่น้อง
เอามา <laughs> ก็พระเอกของเฮาแล้วครับพี่น้อง
จ้า พระเอกก็คือพระเอกคือเก่าติละอายเอ้ย
โอ้งามเนาะ
จ้ะ อุ้ย เสียมเข่าเด้อนี่ พี่
ได้ละ
นี่
อู้ไปบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว ของน้ำครับพี่น้อง
น้ำกับน้ำไผ่ ในไหวแห้งจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ต้องได้คูด
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยพระเอกก็คือพระเอกครับพี่น้อง
พระเอกก็คือพระเอก
ตั้งรับสาบครับอ้าวสาบออก เขาทางใดเนาะ
เสียมบ่
ทางจักเสียมจักกล่องละสีซับเลยบ่นะ
ซับเลยจ้า อืม กินข้าวแล้วมีพลังจ้ะ <laughs> มาพี่
โอ้ดำปื้อๆครับพี่น้อง
นี่เด้ออร่อยได้อ้ายหน่อไม้เฮานี่
โอ้
บุ้ย
เออ
โหดแฮงเนาะ พี่เด้ออ้ายอ้ายข้างในพี่
ฮะ โอ้สุดเสียมเลยเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ถือข้างไหมไหม
โอ้
โอ้ท่านนี่จะขีดไหมเนาะ
พี่และทางพี่ได้งาม โอ้ได้แล้วล่ะนั่น
นั่นไม่ได้ซับได้อ้ายสุกเอา
อันนี้อยู่ในครับพี่น้อง
อุ้ยพี่เจ้าพี่อีกนอนอ้าย
แม่นบ่
ออมไปฟักทั้งนั้น
อย่าจังเก็บรวมเนาะ
จ้ะ นี่อ่ะ นี่เอากระไดได้นี่อ้ายอ้าย
เอ๊ะ
นี่ดิ นั่งดินได้นี่
เอาลองเบิ่ง
ลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง
ลองดู
งาน ขาวจูนพูน
จับออกแนะนำ
นี่บ่
อืม <laughs>
จับกระซับน้ำเนาะ นั่น ไอ้
บ่ถือ โอ้มันงอเข้ามาทางไหน
งอผีบ่
อันติ ว่าท่านถือเนาะนั่งดินบ่
โอ้ยมาแตะลุมพุ่น นั่น มาแตะลุมอ้าย พี่ พี่ โอ้ยผักอีเหลือ ใบชะพูบ่อ้าย
ใช่ปู่แล้ว
เอาเอิ้นผักอีเหลือ
ใช่ละ
เอ้ย
ซับทางไหน
ซับทางพี่ละอ้ายเออ
นี่บ่
โอ้ยไม่ไม่ งาน
อืม
ได้แล้ว พี่บ้านนี่เฮ้ย
ทางหน้าคุณบ่
จ้ามาอ้ายบัดนี้
ตัวใดก่อน
ทำการ
เออ
ทำการแสดงเลยจ้ะ มีอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนไหม
ติดบ่
ติดติดเอือดบ่ได้ได้อายทั้งนี้ เอาบ่นอลุมนี่ เอาไว้ก่อนเนาะ ผุนผุนก็มีอีก สามเรียงเลย เขาทางไหนให้มัน
พี่มาขอทางพี่
มีแต่หมองเฮาซับเนาะ
แม่นครับเอาเลยบ่
เอาเลยจ้ะ
อืม อือ
นี่อ้ายนอที่ว่า เพิ่นอยู่ฝั่งนั้น
โอ้ นี่เนาะ
จ้ะ
เข้าได้บ่ล่ะ
ได้อยู่ตรงมั้ง นั่น นั่น นี่เอานอนี่บ้าน นี่จ้ะ แห่งซับแห่งแตก ฟังท่านนี้อยากไหวแน่เนาะเหมือนนั้นเฮาซับ
แม่นครับ
คือจังบ่ทันถึงปานใดจ้ะพี่
เพื่อนหามืออยู่
อืมเพิ่นมาแต่พุ่น เอาไหมเอาไหม มาแต่เพิ่นเฮาก็สุกลัดเลยเฮา นี่
โอ้สุกเอาเลย
สุกลัดเลย โอ้ย แม่นติละอ้าย
เห็นแต่หากเพิ่นขาวๆเนาะ
จ้ะ
ถนัดบ่ล่ะ
ถนัด
โอ้ยอ่อนๆเลยครับ โอ้ย
สุกเอาเลยได้อ้ายบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่แห้งปานใด นี่
สุกเอาเลยเนาะ
สุกเอาเลยจ้า สองเลี่ยงจ้ะ
เป็นตะเลิกเนาะ
จ้า วาย
โอ้ย อุ้ยเอาเลยนี่
ก็เอาเลยแหล้วเนาะพูด
นี่เลยครับ แซ่บครับแบบนี้
แซ่เบิดทำไมแม่ป้ามี
อุ้ยความอ่อนเพิ่นถือห่อหุ้มไว้ได้นี่
ซับแบบใส่ใจจ้ะ
อุ้ย
ใส่ใจทุกการซับจ้ะ
ระวังตะกล่องให้ด้วยดามเสียม
<laughs> ฟาด ฟาดหัว ฟาดเอาหัวไปสิบ่า
อือ นี่ซับนอหน่อยนี่ก่อน จังสิเขาไปซับนอนั่นแหละ
พี่น้องให้แต่ว่าให้พ่อปามีซับนำแน่
บ่คือดอกครับผม
พ่อปามีซับบ่แม่นจ้ะ
ผมว่าบ่คือดอกผมว่า อย่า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 
ยายบ่
เอาอีก มันสิได้มาแต่ยอดหน่อยๆมันนะ อือ
ยาให้หยังละอ้าย นั่น
อือ พี่มาเขาฟังพี่กัน เปลี่ยนมุมกันครับ เป็นนาสิงอมาจากหันเนาะ
จ้ะ
เอาลงอีก เออ
อืมเป็นจัง
เออ
นี่ คักคือเก่า
ว่าเห็นหนึ่งได้เนาะได้สอง
จ้ะ
เอาถมไว้
ได้สองได้สามได้สี่พุ่นแล้วอ้าย
หลังจากที่ถมเรียบร้อยครับพี่น้อง เอออ่อนๆงามๆคือเก่าเนาะ
จ้ะ งามคือ เอฟ ซี แม่ปามีละจ้ะ อุ้ย
โอ้ยยังได้เลิกอีกเด้
นอนนั่งดินทีละอ้ายนี่ อุ้ย
มีทางซับแล้วบ่
ยังอยู่อ้ายยังยังอยู่ ปุ๋ยจากธรรมศาสตร์จ้ะ
นี่ตันนี่นี่นี่ออก
นี่บ่
เขามาซับฟังตะกล่องแม่น ขุดสั้นลงบ่ได้เด้ ดามเสียมก็งัดคือเก่า เอาเปลี่ยนทางกันอีกครับ
โอเค
แม่นบ่ถือทางบ่ เฮ
เอ้ย้
ย สุกเอาบ่ โอ้พี่ขึ้นมาจากพี่เนาะ อยู่ทางหันถือเลยเนาะ
จักแล้วล่ะหากว่าให้มาทางนี้ก็มาทาง
<laughs> ฝุ่นเพิ่นโยนไว้ฝุ่นได้ไหมปะแม่ไปเอาทางนั้นละ
เอาไหมเนาะ
เอาไหม คือจังเพิ่นเงาะมาทาง สักครู่ครับพี่น้อง โชะครับบาน
จบกันได้อีกทางหนึ่งท่านได้คุด
โชะซุ่มลงเลย อือ
นะ
กันเขาถือทางครับพี่น้อง
แต่เขาถือทางสิอย่างยัง นี่จ้ะ
งามๆเนาะพูดนะ
ข้าวจูนพูน
เปลี่ยนก้อเนาะวันนี้
แม่นจ้ะ
เปลี่ยนคางครับพี่น้อง
วันนี้ไม่ได้ร่วมให้เบิ่งเลย <laughs> เออ ใหญ่ไปแฮะ
บ่รวมพี่น้องเพิ่นก็ฮู้อยู่ดอก แตก
หลายคือเก่าบ่
แตกดี หาเหลี่ยมหาลายอยู่ครับมีต่อเก่าเนาะ
จ้ะ ทางใดอ้าย จะว่าทางใด
จังว่าได้อ่านบ่ถือบ่หัน
อ่านพลาดบ่
ซับเลยว่าแต่ขาดเอ้า
นี่
<laughs>
บัดเป็นสิว่า
ต่อเด้
นี่
เออ
งาน
เอ้ยอย่าไปบอกเขาเดี๋ยวแต่เขาสิซับกับพี่น้อง
อือไผบ่ว่าบ่ต้องอ่านให้อ่านเองอุ้ยหน่วยใหญ่ๆจ้ะ
จ่อเสียมถาเลยครับพี่น้อง
โอ้
ครับคือดี
โอ้ เอาลงปุ๊ ต้องซับสองบาท
เอออีกอีกบันนึง
สุกเอา นั่น
เฮ้ย
เป็นจังได
คักหลาย
นี่จ้า
เฮ้ยอวบอวบครับพี่น้อง
อวบคือผู้ซับ พี่อีกไอ้
เออ
แน่นอนคือเก่า โอ้แน่นอนแฮะ
อยู่ในครับพี่น้อง เขาไปเอานอบัดนี้ อยู่ในเด้อครับพี่น้องปูนะ สุดแขนเลยบ่
จ้า
ลุยแหงเด้อครับแม่ปะมิ ปูนะ
เพื่อเพื่อ เอฟ ซี อยากอยากความแสบเนาะ
แม่นครับ
แกงแสบๆใส่ผักขาด้วยจ้ะพี่น้อง นี่แต่อยู่ในในเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ก่อน
ถนัดบ่ล่ะแม่ปะมิ โอ
นั่น้
ยากันยุงตากล่องดับแล้ว เหียสะเลยครับพี่น้อง
นั่งดิน
มาขุดไก่เลยโอ้สอง
สองเอ้า
บ่เห็นเลยนี่
โอ้
เล็งใส่ตัวในพุ่นเด้
ไผบ่ว่า เราต้องเอาคือเก่า
อ่าเพิ่นแตกออกอีกเนาะ
จ้ะ
อันเพิ่นเป็นลำเพิ่นก็สิบ่ค่อยแตกหนอครับพี่น้อง
อุ้ย นี่ที่ละจ้ะพี่น้องนี่เป็นห้อยซับเก่าเด้อจ้ะนี่ แตกดีเด้หน่อไม้ หน่อไม้อีสานบ้านฉัน <laughs> เอาเลยหน่อยเนาะ
อ้าว
งานเห็นบ่ค่าโตไหมไหม อืม โอ้พี่อ้ายเพิ่นมาทั้งพี่
เออ
อุ้ย เดี๋ยวเบิ่งคือซับง่ายเด้อจ้ะพี่น้อง
บางเทื่อเพิ่นก็กรีดลำเนาะ
จ้า
บางเทื่อเพิ่นก็กรีดต่อทั้งลุมครับพี่
งาน
เออ
เป็นจั่งใดก่อน
เอาซับแน่นี่ ยามแรงแตกดีครับ ยามนี้เสียเลย
โอ้ นั่น
ยังอ่อนดีเนาะ
จ้า
เอาออกฟังไม่เลยครับพี่น้อง
นี่
โอ้ถือทางพอดีเนาะ
แน่ ถึงทางแล้วแน่
เอาแม่น
เอาอีกบ่เอาลงอีกบ่
เออเอาซับทรงนั่นดิ
นี่
ว่าสิบ่ว่าเขาแล้ว
ฮึ จังได้ทางที่นี่บ่ โอ้ย สองคนจัง
สองบ่
นี่ดิ
ใส่โอ้
ได้บ่บุญนะน่าจะมีเนาะ
เอาเลยเอาเลย
ได้สูนเพิ่นเลยเนาะ
โอ้เป็นตาแสบอยู่
จำเฮ็ดละถ้าได้สูนเลย ฟอ
บ่ใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
ปกไว้ก็เปื่อย ติดเนาะ ติดน้ำทั้งหลังครับนะ
มา โอ้ยนะเอา เอา แล้วขึ้นมีพระธาตุน้ำบ้าน ข้างล่างเนี่ยมันคือแปลน
เปลี่ยนคางมั้
เปลี่ยนค้างอายเปลี่ยนค้าง เปลี่ยนค้างก็ต้องเอาตัวใหญ่ก่อนได้บ้าน
เอาเลย ทั้งเทิงก็ติดต่อเนาะ
แม่นเอ้าเกิดมาจากไหน นี่ ค่ะอีหยังบ้าน
ทางโล่งเลยครับพี่น้อง
ทางลงเลยสะดวกเนาะทางสะดวกเนาะ
สะดวกเลย เอาเลยโจ๊ะ
นี่
กันถือทางสิไปใช้เนาะ
อย่า สิไปใส่ แมลงนี้ได้นี่ <laughs> เราก่อนถ้าซาไปจากนี้อ่ะ
แตกขึ้นมาแทนเนาะ
จ้ะ พูดนอนหนึ่งอยู่ไหน เขียว จอมกลม
นี่ล่ะคุณบ่
แม่นจ้ะพี่
เอาได้บ่ล่ะ
ได้ อุ้ยต้องคุดเด่น ก็ว่าคือสิเลิกอยู่อ่ะ นั่น ขาวไหม นั่น ยังมีจังหวะงัดเสียมเลยจ้ะ นี่
อืมได้แล้วครับ
อันนี้ก็เป็นตาแสบอยู่จ้า มาจากทางใดอะ
แนวว่าบ่กล้าบอกดอก
เป็นหยังถึงสิบ่บอก
บอกผิด
<laughs> นี่มาแต่พี่
บ่ได้ซับบ่เทืองไปบอกผู้เขาซับประจำอยู่
อ้ายบอกอยู่ นี่ สองหน่อจ้ะ นอนี่ต้องอยู่ทางพี่เด้อ
แม่นบ่
นี่เพิ่นแปลกมาโอ้มาทางพี่ก็ได้
ครับลงตรงๆเลย จบ
เอาจักบาท
บาทเดียว
นั่น จักบาท
บาทเดียว
อู้ เหม็นทั้งเนาะ หืม
ติดต่อบ่
ติดต่อ เฮ็ดอีหยังล่ะนี่
เฮ็ดศีล
เฮ็ดซีน เบิ่งอะ จังไดจังไดขึ้นเบิ่งแหน่
จนเหงาเนาะ
โอ้ เพิ่นแพงเด้ เห็นบ่นี่อ้ายอ้ายเห็นบ่นี่ เพิ่นแพงโตอยู่นี่ นั่น
โอ้
เอาตัวนี้ก่อนให้ อุ้ยตกใจ
ตกใจขี้เหงื่อฟูเนาะ
จ้า เอ้ย เอ้ย พูดอ่ะ โอ้ยกินข้าวกับตำบักหุ่งทอดไก่นี่ มีพลังแห่งจ้ะ
ครับผมก็ได้เวลาสรุปผลงานเฮาครับพี่น้อง
มื้อนี้เราก็เอามารวมให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะ
ครับผมรวบรัดตัดตอนมาเลยครับพี่น้องเอาเบิ่งผลงานเลยครับ ผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง
ตัวใดสิส่งแม่ปลาหมี่ก็สิเลือกงามๆงามๆให้จ้ะพี่น้อง
อวบๆเนาะ
จ้ะน้อยๆน้อยๆถ้าเป็นนางดินก็สิให้อยู่จ้ะพี่น้อง แถมไปพร้อม <laughs> หน่อไม้เจ้าของจ้ะ
หน่อไม้หลายครับพี่น้อง เอาก็ถือว่ายังมันคือเก่าเนาะ เพราะว่าบ่ได้แล่นหนี้ไปไสครับแตกดีคือเก่าครับพี่น้อง
เฮาซับนี่มือวันพฤหัสเนาะ
จังว่าติล่ะ
แม่นอ้ายเฮาซับมือ
หักบ่ถึงอาทิตย์เด้อครับพี่น้อง
แห่งซับเพิ่งแตกคือเก่าจ้ะพี่น้อง ส่วนมากก็อยากซับเป็นของวันจันทร์เนาะ
ครับผม
ผลงานเฮาจ้ะพี่น้องก็มีนอนั่งดินเนาะ น้องงามๆคือเก่าละจ้ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาซับหน่อไม้จ้ะเป็น อี พี ที่สองเป็นคลิปที่สองของวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะส่งออเดอร์จ้ะจ้าผลงานมื้อนี้ก็มันคือเก่าจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในด้วยจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า